ธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ทั้งรายเก่ารายใหม่ที่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนะคะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวด่วนทำไม่ได้สิทธิ์ 20 ล้านสิทธิ์เท่านั้น หากพลาดสิทธิ์อดรับเงินในส่วนของโครงการคนละครึ่งพลัสเลยนะคะสำคัญมากๆ เดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม เริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังการลงทะเบียนการยืนยันสิทธิ์และการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสธนาคารกรุงไทยมีการแจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชน และในส่วนของการประชาสัมพันธ์ในการเปิดลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสำหรับประชาชนประมาณ 20 ล้านสิทธิ์เท่านั้น ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกคนจะต้องลงทะเบียนนะคะ 20-26 ตุลาคม 2568 และสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 อันนี้สำคัญมากๆ ถึงแม้ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะมีประโยชน์อย่างไรสิทธิประโยชน์แบบไหนทั้งหมด 5 พลัสเดี๋ยวเรามาดูค่ะ 1. มีการเพิ่มช่วงอายุนะคะ คือประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แล้วก็มีการเพิ่มสิทธิ์ในการใช้จ่ายต่อวัน 200 บาทจากทางรัฐบาลเราเติมเข้าไปอีกผ่าน G-Wallet อีก 200 บาท ไม่เกินวันละ 400 บาท เพิ่มสิทธิ์สำหรับผู้ยื่นภาษี 2,400 บาทตลอดโครงการ และผู้ที่ไม่ยื่นภาษีหรือว่าอายุ 16 ปีขึ้นไป 2,000 บาทตลอดโครงการ แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ แล้วก็ SME ในการเข้าร่วมโครงการด้วย รวมไปถึงเพิ่มทักษะให้กับพี่น้องประชาชนเข้าสู่ระบบยุคดิจิทัลอย่างเป็นทางการค่ะ ทั้งเรื่องของเงินดิจิทัลการขายการลงทุน แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆด้วย เพราะฉะนั้นคุณสมบัติหลักๆ ที่นันนำเรียนให้ทราบนะคะสำหรับบุคคลประชาชนทั่วไป ผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปมีสัญชาติไทย ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 5 มาก่อน ท่านสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ ส่วนเงื่อนไขในการรับสิทธิ์นะคะ ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกหากท่านได้รับสิทธิ์แล้ว ไม่เกินวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาค่ะ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องมีการเติมเงินผ่าน G-Wallet ด้วย แล้วก็ใช้สิทธิ์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะ หรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับสิทธิ์จะซื้อในส่วนของอาหารผ่าน Food Delivery นะคะในแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคม 2568 สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนนะคะ ทุกคนจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันสิทธิ์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมความพร้อมกดลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ขั้นตอนในการลงทะเบียนค่ะง่ายๆเลย ถ้าหากมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังกดที่รูปของโครงการคนละครึ่งพลัสหน้าแรกจะมีขึ้นมาให้เลยนะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียดในการเข้าร่วมโครงการ และเราก็กดปุ่มคำว่าลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นหน้าจอก็จะแสดงสิทธิ์นะคะว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้ว ถ้าหากเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสทั้งระบบภาษีแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะคุณผู้ชมก็ให้เราคลิกคำว่าตกลงค่ะ เพราะฉะนั้นการรับสิทธิ์แล้วก็การใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็คือเราใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งเลือกโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ แล้วก็สแกน QR code ในการใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสหน้าจอก็จะแสดงสิทธิ์ต่อวัน แล้วก็สิทธิ์ที่คงเหลือจำนวนเงินนะคะ ถ้าเราใช้จ่ายก็คือวันละ 200 บาท รัฐบาลเติมเข้ามาให้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือโครงการคนละครึ่งพลัสธนาคารกรุงไทยแจ้งด่วนพี่น้องประชาชน จะต้องดำเนินการทุกขั้นตอนให้เรียบร้อยก่อนการรับสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากพลาดสิทธิ์แอปพลิเคชันเป๋าตังดาวน์โหลดมาไว้บนมือถือ ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ถ้าหากทำไม่ได้ลืมรหัสผ่านเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือหรืออะไรต่างๆ ให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยก่อนวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ